เฮ้ วันนี้มาเปลี่ยนล้อ รถกระเป๋ากันนะคะ ตอนนี้นะคะ เบอร์ร้อนมันพังเลย อันนี้นะ มันพังเพราะว่าได้ของฟรีมาเป๋าใบนี้มานานมาก ป้าว่ามันดี แต่ว่าล้อมันไม่ดีนะ เห็นไหม ไปเดินเกาหลีล้อปริ้นหมดเลย งามหน้าเลย ทีนี้ก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนง่ายแล้วไม่ต้องทิ้งเป๋าว่าไม่ต้องทิ้งป้าแวน ก็เปิดอีฝั่งนี้ของยี่ห้อนี้มันไม่มีซิปนะ แต่อีฝั่งนี้มันมีซิป เราก็แกะซิปมาแล้วเราก็เปิดดูแล้วมันมีฐานอยู่เบอร์นั้นนั้น ไหนอะ นี่เบอร์มีฐานแป้นนี้นะ คล้ายๆแบบนี้อ่ะนี่หันชัดกว่า อันนี้ฐานนี้ปุ๊บไขน็อตแลสี่ตัวเนี้ย ดึงออกมา ล้อแล้วก็เสียบ เอาอีนี่ออก แล้วก็อีนี้ใส่เข้าไปนะ ประเด็นคือว่า ล้อเนี่ยจะหาซื้อจากไหน หรือซื้อพลือก็ต้องดู ทีนี้ดูใน Lazada นั้นค่อยๆดู มันจะมีตัวอย่างให้เห็นว่าอีแป้นของเรานั้นต้องการแบบนี้ มุมนี้ซ้ายขวาอะไรมันมีหมด ก็ค่อยๆเลือกของเมืองจีนนานหน่อย2 อาทิตย์หวังอีได้ พอได้มาปุ๊บก็มาไขแล้วมาเปลี่ยน ใช้ดีเพราะว่ารอบที่แล้วนะเปลี่ยนของอีกยี่ห้อไปแล้ว พอเปลี่ยนยี่ห้อนึงไปแล้วมันก็ดีก็เลยอีนี่อันซื้อมาผิด เพราะว่ารุ่นนี้มันใส่กับรุ่นล้อเดียวไม่ได้ แต่ว่า รุ่น2ล้อก็2ล้อนะฮะ เหนื่อยแล้วจับเหนื่อยเดี๋ยวล้อที่ตายเบอร์นี้ พอใส่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมเดือยเนี่ยมันก็ให้มาบางยี่ห้อซื้อมาเสร็จปุ๊บมันให้น็อตมากัน บางยี่ห้อก็เอาน็อตเก่าเนี่ยมาใส่ พันเลย พอใส่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาดูกันเหล่าว่าพลืออ้าวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเลยนะ รอไข่ก่อน เนี่ย แป๊บนึงนะเติ้ล เดี๋ยวอันนี้ใส่นี่ก่อน อย่าปีร้อนเลยวันนี้ร้อนที่ตาย ใส่ไปใส่มาเหมือนไม่ได้เปิดแอร์ ไม่ต้องไปพักซื้อใหม่ล่ะกระเป๋าเบอร์กระเป๋าตัวมันยังดีอยู่ ไปจากทางนู้น ไขให้แน่นๆนะ ไขมันลงอย่าให้มันเกลียวหวานเลย พอไขเสร็จแล้วเราก็ 4ตัวใส่ให้หมด มันจะได้แน่นๆ หรือทำเองเป็นตอนแรกอีส่งไปสร้างช่อมศูนย์ แต่อีศูนย์เนี่ยนะ ส่วนใหญ่ปีนึงมันไม่พัง มันครบแล้วกัน1ปีจริง เขาบอกเห็นดูในรีวิวเขาบอกว่า เบอร์ กระเป๋าแพงๆมันก็มีปัญหาเหมือนกัน เบอร์ล้อมันขายของมันขายอันนี้ไงขาย ล้อถ้าเกิดว่าของจริงของแท้อาจจะแพงหน่อย แต่ว่ามันยังดีกว่าส่งศูนย์เราถ้าเกิดว่าหมดอายุประกันแล้วก็ไม่ต้องไปพักส่งค่าส่งกับค่าไอ้นี้นะ พอกัน แต่ว่าล้อไอ้ที่แบบแพงๆ ไอ้ใบละ 30,000 นั้น ยังไม่ได้ศึกษานะ ไม่มีตังค์ซื้อกระเป๋า แต่เห็นเขาว่ามันเหมือนกัน ยังไงก็สึก ถ้าเป็นยางเป็นอะไรมันพัง เราก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ บางทีรีบไปเสียเวลาเหล่า กว่าจะส่งซ่อม กว่าจะไป บางทีเราไม่ได้ไปถึงศูนย์ อีศูนย์มันก็เก็บไว้ชาติหนึ่งกว่าอีทำให้อะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่ เอา งั้นไขเสร็จแล้ว เรียบร้อยดี นะ เอามาดูราว ปิด นี่นะ ทับแล้ว แน่นแล้ว นี่เปลี่ยนมาแล้วสี่ล้อ ปิดนะ ลองเทส ลองเทส ร้อยราวอันนี้ นะ ไหม ลื่นปลื้ด ลื่นปลื้ดเลย ประเด็นคือมันลื่นจริง แต่ล้อยางนี้ยังไม่เสื่อม ถ้าเสื่อมวันหลังเราก็ซื้อมาลาว นะ แค่หั้นแหละที่อีทำให้ดู เบอร์เราวันเบลออยู่นาน